สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่669นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ669นะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับ เก่านะครับมีคราบคล้ายๆคราบ กุคราบผงนะครับเกาะแน่นเลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติครับหมายเลขสองครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จ วัดเกศชัยโยนะครับสภาพใช้นะครับหมายเลขสามนะครับ เกศชัยโยสภาพใช้หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น เหรียญสแตมป์นะครับพังพการนะครับ หมายเลขสี่นะครับ ทองแดงนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวง พ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ ด้านหลังติดคลั่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง24กว่านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ครับหลังเป็นกงจักรนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะครับนี่ครับ หมูเชื่อมนะครับ ขอบเป็นขอบกระบอกนะครับเรียบนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ คมลึกนะครับโลหะเก่านะครับ จอบใหญ่ หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อดินหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อดินนะครับนี่ครับมีไร่ดอกมะขามนะครับ11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสภาพใช้นะครับหมายเลข12นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับลงยานะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับหลังเรียบนะครับลงยานะครับ14ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่เป็นปี09นะครับนี่ก็เป็น ลงยาเหมือนกันนะครับ15นะครับเป็น พระชัยหลวงพ่อบุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีช่อนะครับตัดช่อนะครับ 16นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญสีมาหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับรายละเอียดคมชัดนะครับจีวรนะครับ หนังสือนะครับ คมชัดนะครับ ปี08นะครับหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ ตาลึกเลยนะครับคมนะครับ17ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์น้ำเต้าครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับ เส้นวิ่งครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับอาจารย์ฟั่นนะครับเลี่ยมเก่านะครับ ที่ระลึกสร้างงานสร้างโบสถ์น้ำนะครับ วัดบ้านนาหัวช้างนะครับ ปี07นะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขีตานะครับสภาพใช้นะครับ20นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับมีคราบ เบ้าคราบดินนะครับ21นะครับเป็นขุนแผนเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ขุนแผนเนื้อดินหลวงพ่อกวยหลังจานนะครับ22เป็นศิวลีนะครับศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดินเหมือนกันนะครับ หมายเลข23นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกงนะครับ เหรียญหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนนะครับ24กว่านะครับ เหรียญหลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนนะครับ เหรียญ24กว่านะครับ หมายเลข14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมนะครับ เหรียญหลวงพ่อบ่ายนะครับวัดช่องลมเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ25นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ26นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ2459นะครับ เหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลนะครับ24กว่านะครับเหรียญหลวงพ่อดำวัดตาลนะครับ27นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแต่นะครับ28นะครับเป็นปกโพนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับปีหนึ่งกว่านะครับ29เป็นศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ30เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหัวโตนะครับ วัดช่างให้นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ ปี37นะครับลงยานะครับสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ